สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคีพาทีวีค่ะนุ่นค่ะ
นี่ค่ะ เขียนทาทีวี ตั้งครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว
อะไร อะไรคะ
ลูกอมจี๊ดจ๊าดค่ะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดกลิ่นเลมอนค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
เดี๋ยว
อืดอย่านี่ แบบนี้ นี่ค่ะ
โน่นเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย
แกะ
อึ๊บนี่จะเป็นตัวลูกอมมีของเล่นด้วย
อ้าวจบ
ของเย็นของเย็น
ไอ้นะ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยวพี่ขอเองหน่อย ดู ดู เดี๋ยวเราจะมาแกะลูกอมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดกันเลยค่ะ อืด อืดจ้า
นี่
ลูกอมกล่องเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
ไม่สอนหรือว่ามี
มีหลายอันอยู่
เหลือ
ใช่ เดี๋ยวลูกอมเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมีหลายอัน อ้าวลืมไป กัด มันดึงไม่ออกเปรี้ยวไหม เปรี้ยวมากเลยค่ะเพื่อนๆขนาดลูกอมชิ้นแรกของพวกเรานะคะเอาไปค่ะคุณนิวตัน
ไม่ได้กินเลยอ่ะ
อุ้ยเปรี้ยว เปรี้ยวค่ะ
นะหนา หนาลูกของพี่นุ่นอาปาก
เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากเลยเพื่อน มันหวานแล้วมันหวานแล้วอ่ะ เปรี้ยวไหมตั้น เฮ้ยหวานแล้ว หวานยัง เวลาผงคือผงเปรี้ยวมันจะหมดนะคะเรา อมนี้มันก็คือหวานไปเลยอะค่ะ หวานมากเลยค่ะมันเหมือนลูกอมธรรมดาธรรมดาเนาะแต่ว่าเขาเริ่มผงเปรี้ยวอะ
เตอร์สีแตก
เปรี้ยว คนนี้เขาเปรี้ยวจนฉี่แตกเลยนะคะ
หวานหรือยังคะ
หวานแล้วค่ะ
แล้ว มันจะดึงเหรอ อ้าวเอง อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆใช่ค่ะ
หายเปรี้ยวแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าจะเป็นลูกอมแบบที่ไม่ค่อยเปรี้ยวมากเท่าไหร่
แกะอีกเหรอของใครอ่ะ
เฮ้ยทำไมมีแค่หนึ่งอันเอง อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มากินด้วยกันนะ
โตอยากกินนะ
บ๊ายบาย
อยากกินอยากกินอยากกินอร่อยอร่อยอร่อย
บ๊ายบาย